คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ควรใช้จักรยานในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรจูงมือพ่อมือแม่มาดูด้วยกันเลยนะจ๊ะ โอเคครับก็กราบสวัสดีด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็อยู่กับบางเคนอีกแล้วนะทุกคนนะอ่ะวันนี้ก็มาลุยในค่าย joker อีกแล้วนะทุกคนนะใน อี พี สองนะครับผมอ่ะวันนี้ก็พกทุนมาที่ สองหมื่น บาทนะครับวันนี้มาเล่นเกมแปะแมวอีกแล้วนะทุกคนนะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ขอบคุณมากๆเด้อ อ่ะช่วงนี้นะฮะอาจจะมีกิจกรรมนะฮะแจกทองหนึ่งบาทนะครับผมอ่ะแล้วใครอยากได้ ได้พรีเมียร์นะฮะในช่อง YouTube นะฮะเพื่อที่ไม่ให้ติดโฆษณาโฆษณานะครับผมอ่ะใครทำรายการฝากเว็บนี้แล้วนะฮะสามารถรับได้เลยนะฮะอ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะ อ่ะ มาจังหวะนี้โอ้โหซองมาสวยงามฮะจังหวะนี้ไงเราต่อ โอ้โห พี่แมวก็ไม่มานะทุกคนนะอ่ะก็ถือว่าได้อยู่ มันก็ไหลดีอยู่นะฮะเบสยี่สิบห้าบาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมอ่ะมาจังหวะนี้ยังไงจ๊ะโอ้ยเนาะมันไม่มีตัวเชื่อมนะทุกคนนะอ่ะก็ภาวนาให้มันเข้าเร็วๆแล้วกันนะทุกคนนะ อ่ะ นะครับผมอืม นี่ไง แปะแมวมาก็ไม่ค่อยจะจ่ายเท่าไหร่นะทุกคนนะ เออวายมีไหนหมดก็ไม่รู้นะครับผม เออได้อยู่มา จังหวะนี้ โอ้โหเหรียญเต็มหน้ากระดานหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะฮะอ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อืม มา จังหวะนี้ยังไงต่อ มันก็ได้อยู่นะทุกคนนะ อ่ะมันก็ถือว่าโอเคอะครับ ก็ถือว่าไม่แย่มากนะโอ้โหแมวมาสองตัวก็ไม่เข้าให้นะทุกคนนะ อะไรกันครับเนี่ยทุกคน โอ้โห ยังไงฮะ ส้มมาสวยงามจังหวะนี้ยังไงต่อ โอ้โหทุกคน ไม่ไหวจะเคลียร์ครับ โอ้ยเนาะไม่ยอมจ่ายด้วยนะทุกคนนะ อ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่ ได้อยู่นะ มา พี่แมวอยู่ไหน พี่แมวอยู่ไหน อือหือ ไปฮะ เพิ่มเบสไปดีครับ มาเบสสองร้อยห้าสิบบาทนะ ไปว่าจะซื้อแบบ คอมโบไปแล้วกันนะทุกคนนะ อ่ะ ไป โอ้โห อ่ะช่วงนี้ลอยกระทงนะฮะดูแลตัวเองด้วยนะครับอากาศช่วงนี้แปลงเปลี่ยนปล่อยเปลี่ยนโอ้ยเปลี่ยนแปลงบ่อยนะทุกคนนะอ่ะก็ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคนนะอืม อากาศมันเริ่มหนาวหนาวนะทุกคนนะ เออ จังหวะนี้ยังไงครับ อุ้ยเนาะก็ไม่มาว่ะเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหตอนนี้ไปแล้วฮะสามพันห้าทุกคน โอ้โหไม่ยอมจ่ายจริงด้วย โอ้โหพี่แมววันนี้เอ้ย ทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะเฮ้ย มา มาหน่อย นี่ไง โอ้โหหมดไปห้าพันแล้วเฮ้ยพี่น้อง มาได้มาพันห้าโอ้ก็ถือว่าดี เออบทจะจ่ายก็จ่ายหนักดีนะ มา นี่ไงแมวมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้โอ้โห เบ็ดร้อยสองร้อยห้าสิบมาจริงว่ะทุกคน
Okay.
นะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ มาพร้อมแล้วเริ่มกันนะฮะ ดอกนี้ได้มาสิบหมุนนะทุกคนนะอืม แปะแมวไม่เคยให้ผิดหวังจริงๆแปดร้อยยี่สิบบาทโอ้โห หวานเจี๊ยบดอกนี้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่โอ้โหวิ่งยับฮะสองพันห้าฮะเรียบร้อยครับโอ้โหพี่ไก่มาว่ะ ดอกนี้เต็มเต็มฮะหกพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะฮะ มามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเอายังไงนะทุกคนนะโอ้โหรอบนี้ก็ถือว่าได้เยอะมากนะทุกคนนะ อ่ะได้เยอะสุดเลยนะเออ สองร้อยหกสิบบาทนะทุกคนนะ นี่แหละครับผม ในค่าย joker นะมันมีเกมดีๆแบบนี้นะทุกคนนะ อ่ะก็ถือว่าโอเคได้อยู่ มา ตอนนี้ก็น่าจะได้กำไรประมาณ หมื่นนะหมื่นนะ อ่ะก็ประมาณหมื่นนะหมื่นกว่าๆเลยทุกคนนะ นี่ไงมาแล้ว ขอแค่แบบ สี่หมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคอะทุกคน แต่มันไม่น่าจะได้นะครับผมอ่ะวันนี้นะทุกคนนะ โอ้โหรวมยอดได้เท่าไหร่ครับสองหมื่นหนึ่งนะทุกคนนะ โอ้ยเนาะวันนี้ก็ถือว่าของปางของฟลอร์แล้วนะครับผมอ่ะในค่ายโจ๊กเกอร์เซียนแปะแมวนะทุกคนนะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับผมบ๊ายบาย